พนักงานของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเจ้าหน้าที่กรมโรงงาน และอุตสาหกรรมอุดรธานี ตรวจสอบโรงงานน้ำตาลของบริษัทน้ำตาลไทยอุดรธานี และรวมถึงโรงไฟฟ้า ไทยอุดรธานีอุดรไทยธานีที่ว่านี้ ก็ปรากฏว่า ไปพบเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในโรงงานไม่ได้เกณฑ์มาตรฐาน ขณะที่มีข้อมูลที่สำคัญซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการสั่งให้หยุดกิจการ ตั้งแต่เมื่อวันก่อนเนี่ยท่านผู้ชม นั่นก็คือบริษัทน้ำตาลโรงงานน้ำตาลแห่งนี้เนี่ย มีการรับอ้อยเผาเข้าหีบสะสมสูงสุด คิดเป็น 43.11% ของปริมาณอ้อยทั้งหมดหรือ
4.1 แสนตันค่ะ
ซึ่งมันเทียบเท่ากับการเผาป่าเนี่ย
มากกว่า 41,000 ไร่
และจังหวัดอุดรธานีก็เลยขึ้นระดับหนึ่งของประเทศเลย
อุดรธานีเป็นจังหวัดที่มีสัดส่วนการรับอ้อยเผาเข้าหีบสูงสุดของประเทศนะคะ
คำสั่งให้หยุดกิจการก็แปลว่าต้องหยุดเดินเครื่องจักรโรงงานน้ำตาล ถึงแม้ว่าคนทำงานจะยังทำงานต่อแต่หยุดเดินเครื่องจักรโรงงานน้ำตาล ผลก็คืออ้อยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ บริเวณโรงงานน้ำตาลบริษัทไทยน้ำตาลไทยอุดรธานีอยู่ที่บ้านผืออุดร ยังไม่ได้ปิดเจ้าหน้าที่ทำงานแต่ ไม่สามารถจะรับอ้อยเข้าสู่กระบวนการผลิต ที่ลานจอดรถบรรทุกอ้อยที่ลาน2กับลาน3ข้างโรงงานน้ำตาล
เต็มไปด้วยรถบรรทุกอ้อยค่ะทั้งรถพ่วง 18 ล้อรถบรรทุกรถ 6 ล้อที่มีอ้อยเผาอยู่เต็มคันรถ
คาดว่าไม่น้อยกว่า 2,000 คัน
คนขับก็นั่งจับกลุ่มกันคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะว่าทำไมโรงงานถึงโดนสั่งปิดไม่ให้เอาอ้อยเผาเข้าโรงงาน
ชาวไร่อ้อยน้ำโสมชื่อคุณสุวัฒน์อายุ 35 ปีบอกขับรถรับอ้อยมาจากน้ำโสม มานอนหน้าโรงงานมา2 วันแล้วเนี่ย ยังไม่รู้สาเหตุที่ถูกสั่งปิด ทำแบบนี้ชาวไร่อ้อยเดือดร้อน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนมีค่าใช้จ่าย นี่ ฟังเสียงสักหน่อย
มันสิเตรียมหลายนี่ มันก็ขึ้นจากว่าเขาบ่ปล่อยขึ้นไป แล้วบัดนี้มันมาสะสมกันเรื่อยๆบ่ต้องการที่เคลียร์ให้มันภายใน4มื้อนะครับบ่ได้มันบ่ได้มาตรการออกมาแล้วว่า4มื้อนี่คุณต้องเคลียร์อ้อยไฟให้เบิด
4 มื้อ
แต่บัดนี้ เขาบ่ปล่อยอ้อยไฟขึ้นไปเหียบแล้วมันสิเบิดได้จังไดครับนี่มันมาจากมื้อละ4คืน5คืนเขาเจ้าก็มาแล้วก่อนผม2มื้อเขาเจ้าก็พันได้ไปที่อยู่ก็ต้องหาแล้วครับเพราะว่าไปเขาสิเอาปัญหาไปให้โรงงานอื่นให้หยัง แล้วเขาสิไปนอนข้างห้างเฮ็ดหยัง เพราะว่าเขาได้มาจอดอยู่ร้านแล้วเด้ มันก็กลุ้มใจเนาะครับว่าสิไปขายใส่จังได สิหันหน้าไปเพิ่งไผไหม
นี่ ลักษณะคือต้องยอมรับ ชาวไร่อ้อยเนี่ยเดือดร้อน แต่ก็เป็นอ้อยเผาไง ท่านผู้ชม ทางคุณสุวัฒน์ระบุว่า ตอนนี้ จะไปขายที่อื่นก็ไม่รู้โรงงานไหนจะรับซื้อ ยิ่งเป็นหนี้อยู่ด้วย ทำไมถึงไม่ประกาศตั้งแต่วันแรกที่เปิดโรงงานอ้อยว่าอ้อยเผาไม่เอาหรืออ้อยไฟไหม้ไม่เอา ถ้าบอกชาวไร่ตั้งแต่แรกเราก็ทำได้อ้าว ท่านผู้ชม อยากให้เจ้าหน้าที่ออกมาคุยกับชาวไร่อ้อยหรือเจ้าของโควต้า ว่าตอนนี้ อ้อยที่เผาเนี่ยเหลือเท่าไหร่ หาทางออกร่วมกัน ไม่อย่างนั้นค้างเติมเสียหาย ขอเวลาสัก1 หรือ 2 สัปดาห์เอาอ้อยเผาเข้าโรงงานยังไงก็หมด แล้วค่อยมาว่ากัน นี่ อีกคนหนึ่งชื่อนายสำเลียอายุ61 ปีเป็นชาวไร่อ้อยจากอำเภอนายูง
บอกปลูกอ้อยเองเนี่ย20 กว่าไร่ค่ะมาส่งอ้อยได้แล้ว3 วันไม่รู้ว่าโรงงานปิดพอรู้ว่าตกใจถามว่าเดือดร้อนไหมเดือดร้อนแน่นอน
ปิดโรงงานน้ำตาลโดยไม่เตือนพวกเราก่อน
แล้วพออ้อยเข้าโรงงานไม่ได้ก็ต้องอยู่กันโต้รุ่งแบบนี้
อยากให้ตกลงกันให้ได้ว่าติดขัดตรงไหนเป็นเพราะอะไรอย่าให้คนปลูกอ้อยต้องเดือดร้อน มาส่งอ้อยเป็น10 ปีครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็อย่างที่ทราบเราก็ไม่เคยเห็นมาตรการนี้เช่นเดียวกัน
ทำ20 กว่าไร่เหรอครับ
20 กว่าไร่
ครับปลูกนา อ้อยนานั่นก็นี่ไปก็เดือดร้อนย่านประท้วงกันด้วยแล้วประท้วงเอารถไป ขวางทางบดสมองแล้วครับอยากให้รับเร็วๆให้ตกลงกันเร็วๆไปนะขัดของอยู่เมืองไหน ก็เคลียร์ทางจบตัวโรงงานเนาะเห็นเสาไร่ตัวครับเสาไร่ไว้ไทยนี่ก็บ่มีเงินกันนี้โรงงานครับก็ฝากถึงแล้วครับเจ้านายใหญ่เนี่ยก็ต้องเบิ่งดูแลด้วยครับประชาชนเดือดร้อน
เคยเจอไหมแบบนี้
ไม่ครับไม่เคยเจอไม่มีเลยครับครั้งแรกครับมาหลายปีแล้วครับ10 กว่าปีแล้ว
นี่ ขณะที่คุณวรพจน์บุรุษภักดี เลขาธิการสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานเหนือบอกว่าจริงๆโรงงาน สามารถส่งอ้อยเข้าโรงงานได้วันละ 35,000 ตัน ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะเรื่องอ้อยไฟไหม้สะสม มาตั้งแต่ก่อนเปิดหีบอ้อยมาแล้ว แล้วมานับจำนวนรวม จริงๆโรงงานก็ตั้งใจนะแต่ตัวเลขอ้อยไฟไหม้มันเพิ่มขึ้น วันที่เราพบว่าอุดรธานีเพราะว่าอ้อยไฟไหม้เกิน 43% แต่ขอเวลา2 วันก่อนได้ไหม
เพื่อเร่งเอาเข้าโรงงานนะคะ
ก่อนที่โรงงานจะหยุดชั่วคราว
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตกค้างประมาณ
14 ล้าน
เหตุก็เพราะว่า
อ้อยไฟไหม้เนี่ยมันถูกสะสมมาเรื่อยๆตั้งแต่ก่อนเปิดโรงงานเมื่อ6 ธันวาคมแล้ว
อ้อยไฟไหม้สะสมเกิน 25% แล้วก็มีหนังสือขอไปยังผู้ว่าอุดรธานี ท่านผู้ว่ารับปากว่าจะเคลียร์ให้ ตอนนี้เนี่ยค้างประมาณ 2,000 คันอย่างที่บอกไปเนี่ย ปัญหาก็คือตกลงกันว่าถ้านำอ้อยไฟไหม้เข้าโรงงานได้ครั้งต่อไปจะเป็นอ้อยตัดสดแล้ว แต่
เกษตรกรพร้อมให้ความร่วมมือค่ะแต่ปัญหาเนี่ยใช่ว่าเกิดจากการเผาอย่างเดียวบางทีมันอุบัติเหตุไม่ได้เจตนาก็มี
แล้วก็บอกว่าถ้ารออีก3 วัน
รับรองอ้อยเน่าแน่
โรงงานก็จะไม่รับซื้อเลย
ผลมันจะมาตกต่อชาวไร่อ้อยเนี่ยค่ะถ้าอ้อยเน่าชาวไร่อ้อยจะเอาไปทิ้งไหน
อ่ะท่านผู้ชม
นี่มันสะสมมาเรื่อยๆมันไหม้ตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดโรงงานเมื่อวันที่
ครับ
6 ธันวาคมที่ผ่านมาครับก็เกิน 25% ตามนโยบายภาครัฐ
5% ตาม MOU การจากวันก่อนนั้น 1,200ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวเลขครับ ครับ
2,000 2,000 คัน
ครับบางคนนี่นำอ้อยเข้ามานี่เป็นเวลา4 วันก็มี 3-4 วัน 5 วันก็มีนโยบายเรามี
ครับ
MOU กันบอกว่าที่อนุมัติก็คือถ้าเอาอ้อย ไฟ มาแล้วลงแล้วเอารถกลับไป จะต้องเอาเป็นอ้อยสดกลับเข้ามาเท่านั้นเพราะผมก็รับปากมาแล้ว
ครับ
แต่พอเดี๋ยววันรุ่งขึ้น อุตสาหกรรมจังหวัดก็ มาติดตาม
อ่า
ก็เลยมันก็เลยเพิ่มขึ้น
คือปัญหาของชาวไร่เนี่ยครับไม่ได้เจตนาที่จะจุดจะเผาใช่ไหมแต่มันเกิดอุบัติเหตุก็มีแต่ทีนี้ถ้าไม่หีบอ้อยนะครับ
ครับ
อีกสัก3 วันเอาต่อให้อีก3 วันเนี่ยอ้อยจะเน่าจะไม่มีคุณภาพโรงงานก็จะไม่หีบให้เราผลตกความเสียหายคือเกษตรกรชาวไร่อ้อยถ้าไม่ได้ขายหมายถึงรายได้ปีนั้นเขาจะหมดเลยพวกผมก็เลยขอวิงวอนว่าให้หีบตัวนี้ก่อน แล้วค่อยว่ากันพวกเราก็ยอม
อ่า
นี่ท่านผู้ชม นี่เป็นครั้งสำคัญเลย ใครจะแข็งกว่าใครเนี่ยท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ใช้มาตรการในเรื่องการจูงใจ
ค่ะ
แต่หลังสุด มีความเข้มข้นแบบนี้แต่แน่นอน ผลกระทบก็เกิด เดี๋ยวใครจะแข็งกว่าใครเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับอ้อย หลายพื้นที่นะครับท่านผู้ชม ท่านที่ไม่ได้ปลูกอ้อยแต่มีบ้านอยู่ใกล้ๆที่เผาอ้อย เป็นช่วงเวลาของ โอ้โห การเผาอย่างแท้จริง ไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นไก่กับไข่
ค่ะ
เราจะรับมือได้หรือไม่ประการใดอันนี้โปรดติดตามดู ว่ากันต่อ